อีกแก้วเหรอ เกนนี่แก้วเหรอ <laughs> คนดูน่าจะเบื่อแล้วมั้งสำหรับไอ้ไอ้ Mega Monster เนี่ยมันมันมันมาหลายคลิปแล้วนะสามสี่คลิป แป๊บเดียวสามสี่คลิป ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเลยเกมเนี้ย นอกจากสุ่มตู้ซึ่งวันนี้น้องเซอร์เนอัสมาแล้ว ว้าว เป็น rare ที่แบบ หือหาจับยากเหลือเกิน แล้วดูท่าโคตรหยิ่งยโสโอหังอะ เป็นอะไรว่าเทพประจำภาค X นะผมอีเวนต์เท่าของ คลิปคลิปไหนสักคลิปหนึ่งนี่นะเป็นของภาค Y ซึ่งเซอร์เนอาร์ตเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงก็ผมยอดนิยมมากๆ top หนึ่ง top สี่ top ห้า top หก top เจ็ด แล้วก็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 นี่ top เก้าครับผม top แปดแต่มันเป็น skin มาเลยขาวๆหน่อย แล้วก็ top สิบโอ้โหใช้เยอะ ใช้เยอะจริง เยอะจริง ผมก็เลยอยากสุ่มครับผมซึ่งผมก็แบบรีบร้อนมากอะอยากเก็บเพชรให้มันถึงอะตอนแรกเกือบไม่ทันแล้ว แต่ว่าพอดีกด login ตรงนี้ได้มาห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็พอดีเลย เพราะฉะนั้นก็กดไปเลยครับผมจากกันมันก็การันตีโอ้คุณจะสุ่มไหมสุ่มครับ ไปเลยเอิร์ก สวย เออ นั่นแหละมันมันไม่ออกหรอก เออ เออ มันไม่มีทางออกหรอกจะคาดหวัง ไหนขอดู rate หน่อยสิ หนึ่งจุดสองห้า ถ้า rate ต่ำกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมน่าจะไม่ได้เลยนะ ไม่มีโอกาสได้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่ต้องสนครับผมไร้ประโยชน์ ผมจะเอาแค่เซอร์เนอัสเท่านั้น ผมใฝ่ฝันฝันถึงเจ้านี่มาหลายวันแล้ว ตลอดการเล่นเกมนี้ผมใฝ่ฝันอยากได้มาก แต่มาทีไรเพชรก็ไม่เคยพอครับผม เอาไปสุ่มอะไรเล่นหมดแล้ว ใช่ นี่แหละ ความเป็นจริง แล้วเราได้โอ้โห นักแรปครับผมท่าโค้ดแบบเหมือนเหมือนคนกำลังแรปอยู่อะ เออ ไป อุ้ยสไตล์สไตล์เออ สไตล์ผมดาวตันแล้วแต่มันยังพอไปทำอย่างอื่นได้ครับผม มันยังพอไปช่วยอัพได้ ช่วยอัพให้เก่งขึ้น ไปกดเลยโอเลจิสเตลสติลใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมท่าเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อหรือว่าเป็นท่าของมันอยู่แล้ววะ ไม่ชินวะไม่ชินท่าเลยไม่เคยเห็นเลย โอ้น้องคิโมริสองอันใน roll เดียวสองตัว เอ้ยไม่ใช่สองตัวในการสุ่มหนึ่งครั้ง สองตัวแล้วหนา เยอะเกินไปแล้วไปกดเลยตัวอะไรอะ อ๋อค้างคาวหน่อยค้างคาวหน่อย แล้วก็น่าจะ roll สุดท้ายไปกดกดไปอืม โอเคซูแบ็กก็ซูแบ็กไป แต่ว่าผมต้องการดิมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห แล้วดูมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยอ่ะ อีกตัวอะไรอ่ะฝาแฝดง่อยๆ ดูดูดูท่านเซอร์เนอัสโอ้โห แบบกำลังมอง โอ้ยทำไมมันมีออร่าจังเลยอ่ะท่านเซอร์เนอัสมาอยู่ใน ไอ ดีผมได้แล้ว โอ้โห เจอจรัสมาก มีออร่า ออร่า แล้วเราก็ได้กล่องมาทั้งหมดสิบหกกล่องทำไมมันง่อยอย่างวะ แล้วก็เศษแดงอีกนิดหน่อยแล้วมั้ง มา เดี๋ยวเราก็จะอัพเซอร์เนอัสกันนิดนึงครับผม ของอัพไม่ค่อยมีด้วยสิ ดูท่านเซอร์เนอัสดิโอ้ยดู โอ้อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห ดู โอ้โห เข้าทีมหลักก่อน โอ้ยกดผิด เอาเข้าทีมหลักเซอร์เนอัสมาแทน นี่โอ้โหเพิ่มออร่าให้กับทีมของเราครับผม แบบโคตรเท่โอ้โห สุดยอดจริงๆ ท่านเซอร์เนอัส เฮ้ยอัพอันนี้ได้อีก อันนี้จริงเซอร์เนอัสเป็นตัว sup นะผม แต่ว่ามัน sup ส่วนใหญ่มันจะไม่ sup จริงสักเท่าไหร่อะนะ ทุกเกมเลย sup sup มันจะไม่ sup จริงๆอะ เผลอๆมันตีแรงกว่าตัวตีบางตัวอีกนะ อันนี้ก็อัพให้ท่านเซอร์เนอัสไป ผมขอบูชาท่าน เรียบร้อย เออ ลืมใส่ rune เลยนี่ว่า ลืมใส่ rune ก็ว่าอยู่ อันนี้เก็บมา แล้วก็มาใส่ให้ท่านเซอร์เนอัส นี่ เพิ่มความหรูหรา ตอนนี้หกหมื่นห้าแล้วสำหรับค่าพลังต่อสู้ แต่เราก็ต้องรอเอาเศษมาแลกนะ ซึ่งแน่นอนครับผม เรามีเศษ ผมมีอยู่ อ่ะ ตีตัวเลขกลมๆสองร้อย ผมจะอัพให้ท่านเซอร์เนอัสเดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องห่วงครับท่าน ผมจะเป็นคนบันดาลความสามารถของท่านให้ถึงขีดสุดเท่าที่ผมจะทำได้ มันต้องใช้เท่าไหร่ มาได้ท่านเซอร์เนอัสมาอีกหนึ่ง อี เอ เราก็อัพดาวไปเลย โอ้โห ห้าดาวแล้วทุกคนห้าดาวแล้ว แล้วก็เอาอีก เป็นหกดาวไปเลยท่าน เอาให้สุด ตอนนี้เลเวลของท่านก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในครึ่งครึ่งกลางๆ ก็ยังไม่ถึงขั้นสุดขนาดนั้นนะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมเราก็ดีมากครับผม ต่อให้จะเกลือแดกอยู่ดีก็เหอะ แต่ว่าท่านเซอร์เนอัสน่ะได้มาอยู่ใน ไอ ดี ก็เท่ากับ ตัวโกงได้เข้ามาสู่ ไอ ดี ผมอีกตัวหนึ่งแล้วไง เฮ้ยเรียกตัวไม่ได้ต้องเรียกว่าท่านสิ ต้องเรียกว่าท่านเซอร์เนอัส ผู้อยู่บนจุดสูงสุด โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมาอย่าลืมกดติดตามแชร์ด้วยนะผมถ้าไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องกดไลค์สิเนาะโดยเฉยก็ขอบคุณครับที่คลิปนี้บายครับผมบาย เกลียดท่านี้มากเลยอะ